สยามKUBOTAที่หนึ่งในใจเกษตรกรไทยลุยจัดกิจกรรมฉลองครบรอบ สามสิบห้า ปี คาราวานKUBOTAมอบโชค จังหวัดเพชรบูรณ์ โดยมีคุณวีรชัยวิภาตวิทย์ รองกรรมการผู้จัดการใหญ่ ผู้จัดการทั่วไปสายงานขายและการตลาด บริษัทสยามKUBOTAคอร์ปอเรชั่นจำกัด พร้อมด้วยผู้แทนจำหน่ายKUBOTAในจังหวัดเพชรบูรณ์ ร่วมขอบคุณลูกค้าชั้นดี ผู้ให้การสนับสนุนKUBOTAมาโดยตลอด ผ่านกิจกรรมการแข่งขันมากมาย เพื่อให้ลูกค้าได้สนุกสนานพร้อมรับของรางวัลกลับบ้านกันครบทุกคน
เรามีของรางวัลให้ทั้งสองทีมนะคะ ทีมละทั้งหมดกี่สาขาคะ สี่สิบเจ็ดสาขาขาขา ไม่เอา สามตัวเอาฝั่งนี้บ้างโอ้ยฝั่งนี้ไม่คิดจะเล่นอยู่ที่ใครแผ่นป้ายอยู่ที่ใครคนนั้นตกรอบไปก่อนเลย อ้าวอ้าวแม่หยุดแล้ว
เริ่มเลยครับอ่า ครั้งที่สามเข้ารอบ โอเคที่เหลือหันหน้ากระดานหาผมเข้าที่
ไป หันหลังให้เวทีหรือหันหน้าแต่อยากจะบอกว่าคนที่มีสติกเกอร์
ครับผม
ค่ะ
โอเคคุณพี่เอาเลยครับผมเอาเลยอ่าโอเค ได้เดินเลย
KUBOTA ที่หนึ่งในใจเกษตรกรไทย
ทีนี้น้ำไม่ต้องเอารถพยาบาลมาเลย
น้
รับไป
หนึ่งพันบาท
อยากได้อยากได้
อยากได้
ไปหาเองค่ะ
ไว้เราแจก
ได้ไป
มา ได้ไป หนึ่งพันบาท
กิจกรรมดีๆแบบนี้เฉพาะลูกค้าKUBOTAเท่านั้น กิจกรรมคาราวานKUBOTAมอบโชคนี้ ถือเป็นหนึ่งในกิจกรรมดีๆ ที่ทางสยามKUBOTAได้ทำอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ เพื่อส่งมอบความสุขให้แก่ลูกค้าผู้มีอุปการะคุณด้วยดีมาโดยตลอด ติดตามความเคลื่อนไหวของกิจกรรมคาราวานKUBOTAมอบโชคทั่วประเทศ ระหว่างเดือนกันยายนถึงตุลาคม ได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช KUBOTA มอบโชค